สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ 24 มกราคม 2564 ดังนี้ครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสยอดดอยมีอุณหภูมิ 6-13 องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศ PM 2.5 อยู่ที่ 31-77 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 46-114 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ AQI อยู่ที่ 37-167 พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพสาเหตุหลักเกิดจากสภาพอากาศในช่วง 2-3 วันนี้มีสภาพอากาศนิ่งลมสงบเพดานลอยตัวของฝุ่นแนวโน้มต่ำลงทำให้เกิดการสะสมในพื้นที่จึงทำให้ค่าเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงส่วนจุดความร้อนสะสม 17 จังหวัดภาคเหนือพบ 420 จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ 121 จุดเขตสปก 45 จุดป่าสงวน 177 จุดพื้นที่ริมทาง 4 จุดพื้นที่การเกษตร 55 จุดชุมชนและอื่นๆ 18 จุดในส่วนการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าประจำวันนี้พลตรีถนัดพลโกสัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้ามอบหมายให้พันเอกเกรียงศักดิ์ปักคำไทยหัวหน้าส่วนปฏิบัติการร่วมจัดรายการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พบประชาชนณสถานีวิทยุจังหวัดเชียงใหม่ FM 93.25 เมกะเฮิรตซ์เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ดำเนินการประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันในหมู่บ้านลุกข้าวหลามบ้านปางตองบ้านยอดและบ้านแม่สงาและประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายเสียงหมู่บ้านณบ้านไม้ลันอำเภอบางมะผ้านอกจากนี้ยังได้ทำการลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบได้แก่ดอยหัวแหวนดอยไตแลงบ้านปางโยนฐานปฏิบัติการหานเด็ดฐานปฏิบัติการค่ายหลวงฐานปฏิบัติการสิงขอนและดำเนินการจัดทำแนวกันไฟโดยรอบณฐานปฏิบัติการเมืองน้อยฐานปฏิบัติการปลายสองแง่และฐานปฏิบัติการหนองจึกอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนและยังร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูดำเนินการเข้าดับไฟป่าบริเวณถนนเลี่ยงเมืองตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนมณฑลทหารบกที่ 33 เข้าพบปะผู้นำและประชาชนที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหารือเรื่องมาตรการการป้องกันไฟป่าและหมอกควันพร้อมสอบถามข้อมูลบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาฝุ่นควันเกินมาตรฐานกองกำลังนเรศวรหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 ร่วมบูรณาการวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันโดยร่วมกับผู้นำชุมชนรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนช่วยลดปัญหาการเกิดไฟป่าบริเวณบ้านแม่กองใหม่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยาร่วมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 เชียงรายทำการควบคุมไฟป่าบริเวณพื้นที่ป่าห้วยยางขามอำเภอจุนและทำแนวกันไฟบริเวณป่าบ้านสันป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นี่คือความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเหยี่ยวไฟนะครับที่ดับไฟป่าในพื้นที่ป่าภูเขาครับ
เพียงหยุดเผาก็สามารถช่วยพวกเราชาวเหยี่ยวไฟได้แล้วค่ะ